ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สุขคนครับมื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับพ่อดำน้องกันแม่นกครับมื้อนี้โอ้มื้อนั้นแซ่บครับแม่นกว่า
สั่งมาอีกพี่น้อง
จัดอีกเบิ่งดูว่าซั่น
นี
กระปู่ไข่ครับกระปูไข่ขนมปังไข่เนาะซื้อมัน
พ่อดำกับระเบ้อ พ่อดำหรือระเบ้อหลักกามันไปนะ
โอ้แม่นมันหลุดแม่นกพี่อยู่พี่
นี่
<laughs> กามใหญ่ๆ
ใหญ่ๆเลยพี่น้อง
ตัวใหญ่ครับมื้อนี้จัดมา2ตัว
ขนาด 7-8 ขีดเนาะ
โอ้ขนาด 7-8 ขีดใช้สากกระเบือแม่นกบาดนี้
เริ่มเลยเนาะ
ทุบให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งเลย
เริ่มเลยพี่น้องเริ่มเลย นี่อุปกรณ์
อุปกรณ์ครับก็สิมีโอ้โห เสียงคือคักครับว่ะโอ
อุ้ยไข่แตกเลยอ่ะ
้
นี่
แม่นกทุบไข่แตก
ไข่แตกเลยเบ้อ
สากใหญ่โพดบ่ครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สากกระเบือให้ญ่ๆครับ
โอ พ่อดำพ่อดำพ่อดำนี่ไปอุ้ยอุ้ยอุ้ย
จัดจัดจัด
อุ้ยอุ้ย
โอ
อุ้้ยพี่น้อง
ไข่เน้นๆเลยครับมื้อนี้
เบอร์มันใหญ่มากเลยนี่
อันนี้คืออย่าง
ไข่กระ
ไข่มัน
ส้มๆ
ปู
นะ อุ้ยเกือบหลุดพี่น้อง
จากนอร์เวย์พุเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อ
จากนอร์เวย์พี่น้อง
แซ่บๆครับพี่น้องท่านใดสนใจครับใต้คอมเมนต์พ่อดำมาไข่ๆแบบนี้เลยเอาแม่นกเอาบวงซักให้เพิ่นเบิ่งเนี่ยพุ่นนะข้างไข่มันนะ
พี่น้อง นะ ทางเพจเฮามีด้วยค่ะพี่น้องทักมาเลยบ่โกงบ่เนี้ยอู้อู้อู้พอดำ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 
แม่น โอ้ไข่
อุ้ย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 ส้มจ้าเลย
จัดเลยแหละครับนี่
ระเบ้อสิกินอยู่บ่นี่นะ
หอยดำ
ให้พ่อดำ
นี่ พ่อดำมาเลย
<laughs> นี่เบิ่งนางไข่อยู่เนาะ
พ่อดำลุยเลย
นี่ครับไข่มันนี่ครับ
นี่มันออกกระซิกินแล้ว
ไข่กระปู
มองนี่พี่น้องนี่ให้มองนี่มันจะเป็นเหลืองๆเลย
ขนมปังกระปูไข่บ่ซื้อมันนะพี่น้อง
หล่อร้ายกินกะ
<laughs> เอ้าแจ่วซีฟู้ดครับ
เนื้อเอาอยู่
หอมหอม
เอาแล้วเอา พี่น้องแสบแห้ง เอา
กินแจ่วซีฟู้ดครับ
ไข่เยอะๆเอิญพี่น้องเขากินน้ำเลยแล้ว
ซีฟู้ดแม่นกทำเอง เอากินเพื่อแล้วครับนี่ทางไข่มันนี่
พ่อดำคือเด็กไข่ร้ายแท้ ไข่เน้นๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ สุดยอด คุ้มราคาแห้งเด้อค่ะพี่น้อง น้องเบิร์ดบ่กินบ่ พี่น้องว่าคุ้มแห้ง ของพ่อดำคือเหลือไข่ใหญ่แห้ง
พอเรามาทางกลาง แจ่วจดจากขนาด
พ่อดำ สดเดี๋ยวบอลเนี่ย สดแจว เบิร์ดจำแจวอยู่
ไข่เต็มแล้วครับข้างหลัง
พ่อดำคือจวดค่ะ
หลอกไข่พี่น้องเมือง แดดมาจบเจือ แผ่นหลังสิเป็นไข่ทั้งเบิดเลยครับ กระเบอร์คือประจำเจียว
แหงใหญ่แหงมีแต่ไข่เนาะ พี่น้อง ไข่ เบิ่งนิดนึงก็คือไข่เค็มเนาะพ่อดำ แต่แซ่บกว่าไข่เค็มหลายเลยค่ะพี่น้อง
ปูขนมปังไข่ ไข่จะหลอกระเบ้อ
ร้านอยู่ไส
มันปากว่าสิงก็เป็น
เบ้อเป็นหยัง แซ่บอยู่ เอ้ยพี่น้องกินหน่อยเด้อ
<laughs> นอนกำลังตื่นครับมื้อนี้
ระเบ้อหลับบ่ เอามาค่ะ บ่กินบ่ เอากินให้พี่น้องบ้างเนี่ย จำจับก่อน
สิออกหวานๆมันๆครับ
อีกบ่ แม่นกนะว่าคุ้มนะคะ คุ้มแม่นกมากิน
อีกอย่างที่มันเป็นไข่มันจะออกมันๆเลยครับ
มีแต่ไข่เลยนะพี่น้องเนี่ย
แม่งไข่ปูหรือมันปู
ไข่พี่น้อง พ่อดำเบิดหรือยังของพ่อดำ
หมดแล้ว พี่น้องท่านใดบ่เคยกินอยากลองเบิ่งครับ สามารถสั่งในเพจพ่อดำได้เด้อครับเด้อ
ไม่มีแต่ไข่อยู่นี่ เต็มอยู่ นี่ ยังเต็มอยู่นี่นี่นะ เขาสิเฮ็ดได้ไดพ่อดำ
บ่วงซักบ่ได้บ่
ขอกรรไกรได้บ่
กรรไกรผ่าครึ่งเลย นั่น
เอาแล้ว เป็นออก
จัดไปครับ ของแซ่บมา จับซอย โอ้ย
อุ้ย พ่อดำ ไข่ยังเต็มเลยนะ ตัวนี้สุดยอดเลย
พี่ครับ
นี่พี่น้อง
โอ้ย ของแซ่บครับ ของแซ่บ
ตัวเดียวก็สิอิ่มแล้วพี่น้อง
แม่น คุ้มค่า คุ้มราคาครับ
เห็นไหม มีแต่ไข่ เบื่ออยู่แม่นกว่า
ใส่ 7-8 ขีดเนาะแม่นกว่าเนาะ
ระเบ้อบ่กินพี่น้อง
เบิ่งซีนบ่แม่นก นี่ก็เป็นคือกะปูบ้านเฮานี่แหละครับ แต่ว่ามันหาตัวใหญ่กว่านี่ครับ อันนี้มันน่ะนะ จักเพิ่นเอิ้นว่าหยัง พ่อดำก็บ่จัก อ่ะ ชิมเบิ่ง
เนื้อ
แม่นกคือบ่ทุบกามให้ระเบ้อแน่นี่
เมื่อเอากามบ่
ระเบ้อกินซีนนะขา
คือทุบไปเสร็จแล้วเหรอ
<laughs>
ทุบมาแล้วพี่น้อง
และซีนนะขาก็มีครับ
เบ้อเอา
นี่
มันนะพี่น้อง
ใส่กับบรรยากาศร่มๆครับ
พ่อดำน่ะเนื้อเพิ่นน่ะ
แม่น เนื้อจะออกหวานๆนะครับ
เนื้อหวานๆ
แม่นกคือบ่ป่นสู่กินเนี่ย
ไข่มันๆเนาะ
แม่น เอากระดูกเพิ่นออกก่อนครับ เราจะมากินไข่นำกันพี่น้อง
พ่อดำเอาหยังมันออก
เอากระดูก เอากระดูกขา มา
มันว่าคนละโตบ่เบิดเด้อนี่นะ
<laughs> โอ้ นี่ จิ้มซีฟู้ดครับ
คือขนมปังเลยเนาะ สมชื่อเพิ่นอยู่ได๋ แซ่บพี่น้อง
รอบสองครับที่เอามากิน
รอบแรกยังบ่จุใจปานใด รอบนี้จุใจแฮงพี่น้อง กินได้ใดก็บ่คัก เขาสิเฮ็ดจั่งใดสิได้
เนื้อๆครับบัดเนี้ย
เนื้อเพิ่นหลายๆนะ
ใบกินแน่นอนพี่น้องเนาะ
เบิ่งเอากล้ามอีกบ่ มันหรือยังกล้ามเบิ่งนะ
พี่น้องกินปูอัดบ่ครับ อันเดียวกันเลย เนื้อ
เนื้อหวาน เพิ่นเอาตักแจ่วใส่เลย
พอดาว่าเนื้อมันหวานไหมน้อง
วัด วัด ตักกินเลย
แต่ว่าทางพ่อดำนี่เบิดแล้วไข่ มันแต่เนื้อครับ ขาวๆเนี่ย เป็นเส้นเป็นเส้นอยู่ครับ
นี่อีกจักบาทก่อน อื้อหือ พ่อดำ โอ้ย
เห็นบ่ เนื้อมันขาวๆนะ
เนื้อพี่น้อง พ่อดำเฮ็ดได้คือได้กินเนื้อ
เห็นบ่ เนื้อขาวๆครับ แล้วก็มาจิ้มแจ่วไป
แม่นกตักแจ่วใส่แล้ว มือหัวใส่แล้ว อื้อหือ
กินได้เบิดกระโตอีหลี สุดคุ้ม
นี่ เนื้อหวานๆแฮงเลยพี่น้อง หวานแบบเลยนะ หวานแบบจุย
ๆ คักบ่ แซ่บอยู่ บ่ ตอดเงานั่นแหละ บ่สนไผเลยครับมื้อนี้ นั่งกันดี คนจ่อยครับ
เบอร์คนจ่อยปะ
เลิกโลละ ฝากพี่น้องเอฟซีซื้อซอยหน่อยไป หอมหวานครับ วางไข่กับมัน วางเนื้อกับหวานไปแบบหนึ่ง
เบอร์
ลมครับ
เอาเบอร์อีกบ่
ฮอดฤดูหนาวพุ่นนะ มื้อเช้านี่ฝนตกรินหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเพิ่นสิเข้ายามหนาวกันแน่นี่แหละพี่น้อง
พ่อดำขึ้นลมแฮงค่ะ
แซ่บๆ ครับมื้อนี้
ทรหดแฮงพี่น้องคลิปนี้
ค่อยกินพี่น้องเอ้ย
มันสิปากปากแล้วพ่อดำ น้องวุ้นกับน้องวายเพิ่นก็กินคือกันนะพี่น้อง
กินคือกันมื้อนะ เนื้อๆ เลยครับ ตัวใหญ่เท่าใดเนื้อแฮงหลาย
แน่เด้อพี่น้อง แซ่บ เนื้อหวานๆ ตำอีก
แซ่บๆ ฝากตอนพี่น้องเฮาครับมื้อนี้ พี่น้องท่านใดสนใจใส่ประมาณจักโลแม่นก
8 ขีดพี่น้อง
8 ขีด
8 ขีดหรือ 8 กรัม
หรือ 8 กรัม มีครับ
นี่ค่ะพี่น้อง
ทักแชทพ่อดำเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ พ่อดำส่งให้ รอบก่อนพี่น้องก็ซื้อซอยหลายตัวได้แม่นก
เนาะ
ฝากอีกเด้อครับเด้อคลิปนี้ พี่น้องท่านใดอยากครับ ปูขนมปังไข่จากนอร์เวย์ บ่ถืกอยู่บ่นี่
บ่จักคือกันพี่น้อง เบิ่ง
มันไกล
กล้ามให้พ่อดำ
อยากกินนำเด้ กล้ามแฮงแซ่บครับ พ่อดำเคยกินดู
กินนำ
ระเบิดอยากกินกล้าม
ทุบใส่เตาเถียงพี่น้อง เบอร์เนื้อนะ
เนื้อมีอยู่สุวางครับ เนื้อกล้ามน้อยๆ ก็มี กล้ามใหญ่ก็มี พุ้นนะ เนื้อในกล้าม โอ้ย มันจะเป็นเส้นเป็นเส้นในแม่นกไอ้เนื้อในกล้ามนะ
อีกจักบาทบ่ นี่
สากกระเบือกับสากกระเบือใหญ่ครับ เอามาทุบ
โอ้พี่น้อง
ตัวใหญ่ๆ เลยครับ
นี่
กล้ามยังอันหนึ่งครับ พอมันหลุด
นี่พี่น้อง อู้ พ่อดำมึงเนี่ย
เนื้อคักเลย
ฮอนนะเบอร์ ใครสิกินวะ
กัน
กันกินเป็นบ่ พ่อดำว่ากันกินบ่เป็นเนาะ
ปันกันเนาะ มันแซ่บแฮงได้หม่องนี้นะ เอาพ่อดำ
เป็นเส้นครับ คือไข่
ระเบิด
คือไข่ตั๊กแตน
ระเบิด เอา
เอา
แม่นกจิ้มแจ่วให้เลย อ่ะ เอาลูกคือเฮ็ดเฮีย
ส่วนไข่มัน แต่ว่าส่วนทางเหนือหวานครับ หวานหอม ก็เป็นกะปูทะเลแม่นบ่นก พ่อดำก็บ่ค่อยได้เข้าไปเบิ่งครับ
อร่อย
เอา แซ่บๆ ครับ มื้อนี้ฝากตอนพี่น้อง ฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์ครับ กะปูขนมปังไข่จากนอร์เวย์ พี่น้องท่านใดสนใจครับ อย่าลืมใต้คอมเมนต์ด้วยครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนาครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ